อ่าวันนี้มาริยาจะอ่านอะไรจ้ะลูก
มานะมานี
มานะมานีอ่าโอเคไปเลยค่ะเปิด เราฝึกอ่านกันทุกวันอย่างนี้แหละเนาะโอเค อันนี้คือบทที่บทที่เท่าไหร่
บทที่หนึ่ง
บทที่หนึ่งอ่ะไหนอ่านให้ป้าฟังสิ
มา นีมานีมีตา
อือหือ
กากามีตา
อือหือ
อา อามีตา
เก่งมากอ่ะเปิดหน้าต่อไปค่ะลูก อ่ะมาดูที่แบบฝึก
แบบฝึก อาตา
ตา
มานา
มานา
มีดีตี
มีดีดี
หนูไม่ใช่พูดว่ามีดีดี
<laughs> มีดีตีโอเคมีดีตี
มีดีตี ตาดีนาด
อือีหือ
มานีมีตา
อือหือ
ตา มีนา
อือหือ
กามีนา
หืมกาอะไร
กามานา
กามานา
ตามานา
อือหือ
ตามีนาด
อือหือ
ี อามานา
อามานาอ่ามาดูบทที่สองต่อจ้า
อามีนา
อามีนา
นามีงู
นามีงู
นามีปู
นามีปู
กาดูปู
กาดูปู
งูดูปู
งูดูปู
มานี มา นาอา
เก่งมากมานีมานาอาเปิดหน้าต่อไปค่ะ
คือมานีมานาของอาใช่ไหม
ใช่มานีมาที่นาของอา อามีนาไง อามีนาเยอะมากเลยมานีก็เลยมาที่ นาของอา
หยุดพูดกันน่าจะบอกน้ำโซนาเรียนนี่นะ
อ่าไม่รู้สิ อ่าต่อ เปิดหน้าต่อไป
ดู ปูงูหู
อืม
ตา มา ปาพา นา
อืม
หา อากา
อืม
ตีมี ตีดี
โอเคเก่งมากอ่ะข้างล่าง
ตา ตา ปู
ตาปู
ปูนา
ปูนา
หูตา
ปูตา
ตีตาปู
ตีตาปู
ดูดีด
ดูดี
ี อาดูกา
ๆอาดูกา
ตา ดูงู
ตาดูงู
นาห ตา
มาหาตา
มา ดูปูนา
ดูปูนา
หา ปูนา
หาปูนา
งูมีตา
งูมีตา
มี ตา มีปู
มี มีปู
นาอามีปูนามา